เดี๋ยวจะทดลองเองจ้า
หรือว่าเราจะจัดโปร ดีท็อกวะวันเกิดนาริตะ
อืม
จัดเลย
จะเซ็ตคู่เหรอ
ฮะ กำลังคิดอยู่ว่าจะจัดโปรอะไร ขอบคุณทุกคนที่เมตตาหนูนะ ทุกคนตะกร้าหนู ก็ขายเท่าที่แบบกำลังเรามีอะค่ะทุกคนอีกอย่างหนูไม่ได้สต็อกของแบบเยอะ แบบมากมายมหาศาลขนาดนั้นนะคะอันนี้ก็1แถม1นะคะกาแฟดีมากทุกคนอยากให้ลองกาแฟจอย กินตอนเช้า1ซอง คนที่แบบว่าหนักแห้งอ่ะ หนักหลายน่ะกินเสาซองหนึ่งบายอีกซองหนึ่งจัดไปเลยค่ะ อันนี้คือกาแฟ1แถม1นะคะ ทุกคนเบิ่ง ว้าวขอบคุณค่ะ นี่กาแฟ1แถม1กดนะคะกดเลยกดตะกร้าเลยนะคะ1แถม1นะคะทุกคน1แถม1เลย ทุกคนอยากเห็นสีอะไรอยากดูสีอะไรคะ อยากดูสีอะไร เดี๋ยวจัดให้อยากดูสีอะไรคะ อันนี้ครบทั้ง6สีเลยเนี่ย เมื่อกี้เขาถามบอกว่าเบอร์6ใช่ไหมคะ ว้าขอบคุณค่ะ หนูจะทาให้ดูเบอร์6นะคะ เอาตรงนี้เลยนะ เบอร์6เป็นเบอร์ที่สวยอะ สวยธรรมชาติสวยแบบสาวออฟฟิศแบบ สวยแบบผู้ดี คนที่ไม่ชอบทาปากเข้ม แต่ว่าข่อยมากแบบเข้มๆไหม
ว่าไงแม่ ขายของอยู่ Yeah.
อ๋อแกจะวิดีโอคอลเหรอ
ไลฟ์หรอ
Yes.
วีเสียดาย
ในต่อต่อ
โอเคโอเคกันมา
เมายัง
เมาแล้วคือว่าพลาดกันมากแท้
แพ้ใส่
ส่วนเรามามืออื่นเด้ส่วนเรามามืออื่น
อ๋อส่วนเรามาเดิมมืออื่น สวัสดีค่ะ
เอามาเห็นหน้าแป๊บนึงก็ได้พี่อยากเห็นหน้า
ไปฝากนะ
โอเคเลิศมากค่ะคิดถึงเด้อโอ้ยไม่ได้เจอกันเดือนละ
ไปหา
แล้วจำฉันได้บอ
จำได้แล้วเนาะอะไร
อันนี้เบอร์6อันนี้เบอร์4
ตอนแรกอ่ะจะไอ้นี่ไงแต่แบบว่า จะเสร็จทาง
สวัสดีค่ะพรุ่งนี้มาไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวคิดดูก่อน
มาเฮ็ดอย่างนั้น
ฝากกุ้งไปอยู่เดี๋ยวฝากกุ้งไปอยู่
เฮ็ดอย่างประชุมกันตี <laughs> เลิศเนาะ มาเด้อพรุ่งนี้นะคะมานะคะ โอเค
ไปอยู่นะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคยาย
โอ้เราสิล่มตาย
ถึงเมาเหล้าสาวสาว
อันนี้เบอร์6อันนี้เบอร์4ค่ะ
แต่เมาใจ
ทุกคนค่ะใช้ดีมาก
ประจำทุกค่ำคืน
แท่งละ100เอาไปเลยค่ะ มันเป็นพาวแมทลิปค่ะทุกคนไม่ติดค่ะ ลองเบอร์1เดี๋ยวลองเบอร์1ให้นะ เบอร์1ก็จะเป็นสีส้มค่ะเป็นเหมือนส้มอิฐนะคะ ให้เห็นสีแบบชัดๆเลยมันเบอร์1บ่นี่ โอ้ย เขาก็ยิบเบอร์4เนาะ โอ้ย ห้าป่านบ่เห็นหง
หรือว่า
หรือว่าอะไร เช็ดออกซะเกินถ้ามันบ่ทันแห้งถ้ามันยังไม่แห้งเราก็ยังเช็ดได้นะคะทุกคน ไซล่ะ นี่เบอร์1เนี่ย เบอร์1ก็จะออกเป็นสีส้มอิฐนะคะ
สีนี้สวยหนูใช้เบอร์1กับเบอร์6นะคะหนูใช้
มันผสมกันได้ทุกสีเลยค่ะแนะนำเลยว่า ถ้าคุณอยากลองอยากใช้นะคะ แพทย์แนะนำว่า คือมันสวยทุกสีแล้วมันสามารถผสมกันแล้วมันสีงาม มันสีงามคนละแบบคนละอย่างวันนี้เราทาสีนี้วันนี้เราทาสีนั้นอะไรอย่างนี้นะคะ ได้เลย ที่สำคัญคือตัวนี้คือเป็นลิปที่แบบจุ๊บไม่ติดนะคะทุกคน ลิปจุ๊บไม่ติดนะครับ ใช้ดีมาก ใช้แล้วรีวิวด้วยนะคะสั่งเบอร์3กับเบอร์4น่ารักมากขอบคุณค่ะ ที่แพรวทาอยู่เนี่ยคือเบอร์1แล้วก็เบอร์3
พี่ ก๊อตเราเมื่อไหร่จะมา
ชัดแจ๋วไหมทุกคนชัดแจ๋วไหม กดซื้อให้แล้วจ้าขอบคุณค่ะ สั่งเบอร์1แล้วค่ะขอบคุณค่ะน่ารักจัง ทุกคนสีมันตรงปกนะสีตรงปกมากเลย อ่ะทุกคนดูนะอันนี้คือเบอร์6เบอร์4เอาเบอร์1มันตรงปกมาก นะคะ อันนี้เบอร์2ค่ะ ความแตกต่าง เนี่ยเบอร์2แจ่มมาก เบอร์4เพิ่งมาวันนี้ทาแล้วติดทนมากขอบคุณค่ะสั่งแล้วอ่ะถ้าทาดูแล้วถ้ามันดีก็รีบมาสั่งโปร แท่งละ100นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นราคาแล้วนะ แต่ตอนนี้คือหนู อยากให้คนที่ยังไม่เคยลองนะได้ใช้ ก็เลยจัดโปรให้แท่งละ100บาทนะคะ ทุกคนจะได้ใช้แบบว่า ของดีราคาถูกแล้วก็เหมือนได้ลองว่าดีจริงหรือเปล่าแล้วค่อยกลับมาซื้อแต่ว่า เดี๋ยวหนูจะขึ้นราคาแล้วนะคะไม่ได้จัดโปรนี้แล้วนะ อันนี้สีเบอร์3อันนี้สีเบอร์2ถ้าเบอร์3มันจะรู้สึกว่ามันจะเข้ม เข้มกว่านิดนึง มันจะเป็นสีที่แบบว่า สีแดง แดงเลือดนก ตัวนี้จะเป็นแดงสดสด แต่ถ้าเราใช้เบอร์5ใช่ไหมตัวนี้เป็นเบอร์5เบอร์5เป็นสีชมพู เบอร์5สีชมพู แต่แพรวอ่ะ ชอบเอาสีชมพูมาผสมกับสีอื่น สีเบอร์4เงี้ยชมพูผสมกับเบอร์4ชมพูผสมกับเบอร์1กับเบอร์2อย่างเงี้ย ได้เลยมันสวยทุกสีค่ะทุกคนมันผสมสีกันได้ กันแดดก็ดีค่ะหน้าไม่มันเลย แต่ก่อนหน้ามันมากทาแป้งนะอ่ะกันแดดว้าว ทุกคนกันแดดเอาไปลองนะกันแดดดีจริง กันแดดดีจริงๆทุกอย่างดีหมดค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ดีหนูไม่ขายแน่นอน ถ้าไม่ดีหนูไม่ขายเพราะว่า รีบสั่งมา3สีสวยค่ะขอบคุณค่ะ รีวิวด้วยนะดีจริงหรือเปล่านะคะ เนี่ยถ้าเป็นสีออกนูดๆก็จะเป็น3สีนี้เบอร์6เบอร์4เบอร์1 1 4 6ตัวนี้จะเป็นสีที่แบบยอดฮิตมากที่ทุกคนต้องมีนะคะเบอร์6เบอร์4เบอร์1เป็นสีที่ทุกคนต้องมีแต่ตัวนี้จะเป็นสีชมพู สีแดงเข้มสีแดง สด อ่ะ และ สามสีนี้เป็นสีที่เอาไปทาเป็น เบิร์นๆนะคะเบิร์นๆข้างในปาก ให้มันดูมีมิติแต่เขาจะรองพื้นด้วยสีพวกเนี้ยบางทีจะทาเบอร์6บางทีจะทาเบอร์4ทาเบอร์1แต่ก็จะใช้สีพวกเนี้ย ไม่มีตีนโผล่ค่ะ ยังไงนะ เอาก้อยเท้าก้อยมันโผล่ เท้าอยู่ด้านหลัง
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
สีชมพูจะแห้งช้านิดนึงนะคะ สีชมพูจะแห้งช้ากว่า สีอื่นนิดนึง น้องแห้งกดหลาย นี่เลย ทุกคนสั่งเลยนะคะถ้าใช้ดีแล้วค่อยกลับมาสั่งอีกก็ลองไปใช้สักสีใดสีหนึ่งก็ได้ว่าแบบใช้ดีจริงไหม ติดแพรวพราวดีจริงหรือเปล่าสีติดทนจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้แพรใช้เบอร์1กับเบอร์3ค่ะที่อยู่ปากเบอร์1กับเบอร์3เบอร์6กับเบอร์1ใกล้เคียงกันไหมคะ6กับ1นี่ค่ะ อันนี้1อันนี้6 1 6สวยคนละแบบค่ะแพรวแนะนำว่า เบอร์ที่ทุกคนควรมีเลยคือเบอร์6แต่เบอร์1เนี่ยเราเอามาทาแบบเบิร์น
สีไหนอ่อนสุดคะเบอร์
สี6เบอร์อ่อนสุดค่ะ สี6อ่อนสุด กระดาษเปียกผ้าเปียกอยู่ใส่นอก็เปิดกระเป๋ามาหน่อย เสื้อผ้าเปียกเดี๋ยวจะทาที่ปากให้ดูเลย ทุกคนจะได้เห็น แบบชัดๆนนๆกระเป๋าดำอ่ะเปิดให้แม่จะเอาของ
โอ้ยหนักมาก
ใช้ดีทุกสีเลยค่ะทุกคนใช้ดีทุกสีเลย เลิศ เอาทิชชู่เช็ดออกมันไม่ออกนะคะทุกคนมันต้องเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะทาให้ดูนะทาที่ปากให้ดูเลย จะได้เห็นแบบชัดๆ สั่งเบอร์1กับเบอร์4มาสวยมากขอบคุณค่ะโอ้ยรีวิวมาเลยค่ะรีวิวมาเลย ลบแล้วทาเบอร์5หน่อยค่ะเบอร์5เป็นสีชมพูมันชมพูมากนะคะทุกคน ทาเบอร์5ปกติแล้วเบอร์5น่ะเขาจะทาลิเกเหมือนเมื่อคืน แต่ถ้าเป็นใช้ชีวิตประจำวันหนูจะผสมกับเบอร์4หรือไม่ก็เบอร์1หรือไม่ก็เบอร์6จะผสมมากกว่านะคะ เริ่มจากเบอร์อ่อนที่สุดก่อนนะ เริ่มจากเบอร์ที่อ่อนที่สุดก่อนนะคะ กดหัวใจให้หน่อยนะทุกคนดูสินค้าในตะกร้าเลยนะคะ เบอร์อ่อนที่สุดคือเบอร์ 6ค่ะ เบอร์ 6เป็นสีรองพื้นที่แบบว่า สายฝอ แบบสายฝอค่ะทุกคน เพิ่งเห็นแม่ไหมอะไรอันนี้
สั่งเบอร์ 1ของมาไม่ถึงจ้า
นี่ ใช้ตลอดตอนนี้ตุนไว้แล้ว3แท่งอันนี้เบอร์ 6ค่ะ ดูเลยนะเบอร์ 6นะคะ เบอร์ 6ค่ะ ไม่หนักปากไม่ตกล่อง อ่ะทุกคนใครที่เอาไปแล้วถามว่าบางทีเขาบอกว่าเป็น matte พาว matte lip เนี่ย ถ้า lip matte ปกติมันจะหนักปากมันจะรู้สึกว่าปากลอกปากแห้งทุกคนให้รีวิวก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เบอร์ 6ไม่หนักปากไม่ตกล่อง
สีนูดเป็นเบอร์อะไรคะ เบอร์ 6ค่ะ
แดงสดเบอร์ 2ค่ะ นี่ เบอร์ 6ก่อนเช็ดหน้าเบอร์ 1และเบอร์ 3ค่ะ ก่อนเช็ดหน้าเป็นเบอร์ 1และเบอร์ 3ก่อนเช็ดหน้าเบอร์ 1และเบอร์ 3 ทุกคนอยากเห็นเบอร์ไหนอีกคะ อยากเห็นเบอร์ไหนอีกคะเดี๋ยวทาให้ดู เนี่ยทุกคนดูนะข้อดีของเขาก็คือ
เบอร์ 4ค่ะ สีแดงตะกร้าไหนคะ
สีแดงจิ้มตะกร้าเลยนะคะ
แดงสด
เบอร์2ค่ะ สีแดงเป็นเบอร์2ค่ะ
ถ้าเบอร์ 3จะเป็นออก เข้ม
แดงเข้ม
แดงเข้ม
ถ้าเบอร์3จะเป็นแดงเข้ม
สี 2แดงสด
เดี๋ยวจะไปเบอร์4ให้นะ เดี๋ยวจะไปเบอร์4ให้นะคะ
เบอร์ไหนเหมาะกับการท